วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทย นายพิชัย นริพพันธ์ รองประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจ กล่าวในงานเสวนา คำถามที่ประยุทธ์ตอบไม่ได้ ทำไมจึงอยากไปต่อว่า ตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ซึ่งได้เปิดเผยปัญหาต่างๆที่รัฐบาลสร้างขึ้นมาตลอด แปด ปี แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตอบไม่ตรงกับที่ฝ่ายค้านอภิปราย ทั้งเรื่องการทุจริตที่กระจายเรื่องทุนจีนสีเทา รวมถึงความพัวพันในธุรกิจของเครือญาติพลเอกประยุทธ์กับทุนจีนสีเทานี้ พฤติกรรมของตำรวจภายใต้การกำกับดูแล และความล้มเหลวในการบริหารประเทศในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจที่พลเอกประยุทธ์ยอมรับเองว่าไม่มีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ ล่าสุดสหพัฒน์ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัวได้เพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำมาก ซึ่งทำให้เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งปี ขยายตัวได้เพียง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าที่คาดประมาณไว้อย่างมาก สาเหตุหลักน่าจะมาจากการส่งออกที่ติดลบถึง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สี่ ทั้งที่คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยได้เตือนไว้แล้ว นอกจากนี้หากเปรียบเทียบเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้าน จะพบว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ขยายได้เพียง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าประเทศในอาเซียนมาก โดยเศรษฐกิจมาเลเซียที่เป็นประเทศรายได้สูงแล้วขยายได้ถึง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวียดนามขยายได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์ยังขยายได้ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าไทยขยายตัวได้ต่ำที่สุด และเป็นแบบนี้มาตลอด แปด ปี ไม่ใช่เพียงปีนี้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้พลเอกประยุทธ์ตอบไม่ได้ แต่ทำไมจึงอยากจะไปต่อ หากปล่อยให้รัฐบาลนี้บริหารต่อไป เศรษฐกิจไทยจะทรุดลงไปอีก จึงถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนการบริหาร และต้องปรับเปลี่ยนนโยบายทั้งหมดเพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้